ครับ สวัสดีครับที่ครับ
สวัสดีครับ
มานี่กันดีครับ สอนการบ้านน้องเสร็จยังดูการบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อดี
เออ โมจักรยานไฟฟ้าครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้เราไม่ได้พูดถึงโปรเจกต์นั้นครับ วันนี้ที่จำตอนป๊าป๊าบอกได้ว่าตอนขึ้นรถมาบอกวันนี้มีเซอร์ไพรส์
ชุดกระฝงครับ
อันนี้กำลังคิดอยู่เฮ้ยมันคืออะไร
มีชุดกระฝงครับ
ชุดกันฝนเหรอครับโอ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้น ฮาซีฟครับ ฮาซีฟวางเจลลี่กันครับ ฮาซีฟไปหยิบถุงสีบูบนโต๊ะนมหน่อยครับ เฮ้ยบีบนั่งอยู่นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย
ให้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้วางไว้
เฮ้ยไม่เป็นไรบีบมานั่งนี่มานั่งนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอย่าเปิดดูนะถือไว้ชูหัวอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าอย่าอย่า อย่าเปิดสีอย่าพูดนะ อย่าพูดนะ มันคืออะไรครับอย่าพูดนะซีฟ
พี่คะเซล
เออ อุ้ยอุ้ย
จะมาแกะกันดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาอุ้ยตาวางอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับตาก่อน เฮ้ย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 ไหนดูสิหลับตาดิอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเป็นยังไงบีว่ามันจะอะไรนะมันเป็นโซลาร์เซลล์แน่ๆเลย ฮะ
เฮ้ยจะปะปะเมียไม่ใช่หรอ
เอามีแล้ว
แกะแล้ว
อ่ะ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 
อยากเห็น
อ่ะดูอาก่อนเปิดไหม ฮะ
เดี๋ยวแล้วก็แล้วถือใจยัง
อ่าอย่าสักเราหูคอยร้อนอ่ะเฮ้ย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 อันนี้ของฮาบีบนะ
เอวิจี
เฮ้ยมันคืออะไร
เอวิจี
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้ใครให้มา
ครับผม
ขอบคุณป้าปุ่มยัง
ขอบคุณป้าผมครับ
เออแล้วของฮาซีฟอยู่ไหนหยิบมาตั้งโชว์แข่งกันดิ อือหือ
นะคะพี่มาม่า
เฮ้ยเฮ้ยกล่องจุ่มกล่องจุ่ม อุ้ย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 ไหนเปิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะถุงกัน อ่าเขาซีฟได้อะไรนะ
แอบูบู
นี่นี่ดึงตรงนี้ครับนี่เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าดึงไว้ให้หน่อยหนึ่งนะ อือหือเฮ้ยกล่องจุ่มอ่ะ อ่ะโอ้โหโอ้โห
จ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือสั่นเฮ้ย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 เป็นยังไง
จะได้กับตุ๊กติ๊กไหม
เฮ้ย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 ไหนไหนดูข้างกล่องดิมันเป็นยังไง ไหนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฮาซิบีอย่าเพิ่งบีว่าจะได้ตัวไหนไหนดูข้างกล่องก่อน ไหนดูซิไหนดูซิ
ตัว นี้
อ๋อสีอะไรไหนดูซิ
สีฟ้า
เอาสีฟ้าไงคิดว่าเหรอ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟ้าดูซิ เฮ้ยยังไม่อ่าไปลุ้นไปลุ้น <laughs> เฮ้ยฉีกฉีก ไหนอย่าเพิ่งเดี๋ยวป๋าดูก่อน อ่าเดี๋ยวดูเหลี่ยมมันอยู่ตรงไหน นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้อ่าเจอเหลี่ยมแล้ว
ไม่ใช่โชว์
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมือสั่นอีกอุ้ย
ไอ้มันเจ็บแย่
อุ้ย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  เฮ้ยสีอะไร
ทีนี้
โอ้โห อุ้ยเอาขอบปุ่มแล้วปุ่มยัง
ใส่กูป้าปุ๋มตาดูดีได้หรือเปล่า
อุ้ยมันมีกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่
ไหนเปิดยังไงนะ
ไปตาดูดีดิ ไปตาดูดีได้ไหม
มันเป็นอะไรอ่ะไหนดูซิดึงเป็นอะไร
เอามันตาดูดีไม่ได้
ไหน
แต่มันดูดีไม่ได้
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
นี่ตัวนี้ ตัวนี้
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
มันไม่เห็นเหมือนเลย
อันเนี้ยเนี่ยอันนี้ มันถกหน้าได้นะ
อ๋อเหรออ๋อหน้ามันถอดได้ โอ้โห
จริง
โอเคอ่ะขอบคุณป้าปุ๋มไหมอ่ะ
แต่คุณป้าปุ๋ม
เออโอเคโอเคโอ้โหอันนี้ก็ได้บูบูแลกกันไหม
เอาว่าไหนจะดูคะ
<laughs> เหมือนป่ะ
เนี่ย
เหมือนตัวไหนเดี๋ยวดูสิ
ตัวนี้
ป้าว่าตัวที่ตลาดนัดเท่กว่านะ อ๋อมันตัวนี้อ๋อโอเคโอเค ถ้าได้ตัว secret ที่ป้าปุ๋มเอาคืนนะ <laughs> โอเคไปบ๊ายบาย
ไอ้เอาสีเขียว
โอ้ฉี่เลย
สีเขียว
โอเคเอาบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ